สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอินเดียขอนำเสนอประเทศอินเดียค่ะ
ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับประเทศ ธงชาติ ธงชาติของอินเดียหรือที่รู้จักกันในชื่อตรีรังคา ซึ่งแปลว่าสามสี เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งเป็นแถบสีแนวนอนสามแถบ คือ สีเหลืองหรือสีส้ม สีขาวและสีเขียว โดยมีธรรมจักรสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางแถบสีขาว ความหมายของธงชาติ สีเหลืองหรือสีส้มแสดงถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และความเข้มแข็ง สีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์ สันติภาพ และความจริง สีเขียวแสดงถึงความศรัทธา ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรือง ธรรมจักรหรือวงล้อแห่งธรรมะ สีน้ำเงิน มี 24 ซี่ เป็นสัญลักษณ์ของกฎแห่งธรรมะ หรือความก้าวหน้า เมืองหลวง นิวเดลี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเดลี เดลีเป็นเขตสหภาพของอินเดีย ซึ่งประกอบด้วยเดลีเก่าและนิวเดลี นิวเดลีเป็นที่ตั้งของหน่วยงานรัฐบาลอินเดียทั้งสามสาขา ขนาดพื้นที่ในประเทศ รวม 3,287,263 ตารางกิโลเมตร เป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 7 ของโลก ประชากรในปีพุทธศักราช 2567 มีประชากรประมาณ 1,428 ล้านคน หรือ 1.428 พันล้านคน โดยอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก การเมืองการปกครอง รูปแบบการปกครอง เป็นระบอบประชาธิปไตยโดยระบบรัฐสภา แยกศาสนาออกจากการเมือง แบ่งอำนาจการปกครองเป็นสาธารณรัฐ แบ่งได้เป็น 29 รัฐ และดินแดนสหภาพ 7 เขต นายกคนปัจจุบันของอินเดีย คือนเรนทระ โมที ซึ่งดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2557 พรรคการเมือง พรรคภารติยชนตะ เป็นพรรครัฐบาลในปัจจุบัน นำโดยรัฐมนตรีนเรนทระ โมที โดยมีแนวคิดชาตินิยมชาวฮินดูเป็นหลัก พรรคคองเกรสแห่งชาติอินเดีย เป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของอินเดีย และเคยมีอำนาจการปกครองมายาวนานตั้งแต่การได้รับเอกราช ความสัมพันธ์กับนานาชาติ สหรัฐอเมริกา เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ โดยเน้นการร่วมมือด้านการค้า การลงทุน และความมั่นคง โดยเฉพาะในประเด็นภูมิภาคอินโดแปซิฟิก จีน มีความซับซ้อนอย่างมากด้านความร่วมมือและความขัดแย้งกัน ทั้งคู่เป็นคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจ แต่ทั้งสองประเทศก็ยังมีความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและการค้าที่สำคัญ ภายใต้กรอบของ BRICS อินเดียเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่ม BRICS ซึ่งประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ อินเดียใช้กลุ่มนี้เป็นเวทีเสริมสร้างสถานะทางเศรษฐกิจและการเมืองในเวทีโลก โดยเฉพาะการต่อรองกับประเทศทางตะวันตก
เศรษฐกิจ GDP ต่อหัวของอินเดียในปี 2022 อยู่ที่ประมาณ 2,301.418 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 74,919.21 บาท อุตสาหกรรมหลักที่สำคัญที่สุดของอินเดียได้แก่ภาคบริการ คิดเป็นประมาณ 66% รองลงมาคือภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร คิดเป็นประมาณ 17% ภาคบริการคิดเป็นประมาณ 55% รวมถึงอุตสาหกรรมไอที การสื่อสาร การท่องเที่ยว และการโรงแรม ภาคอุตสาหกรรมมีสัดส่วนรองลงมาจาก GDP ซึ่งประกอบด้วยอุตสาหกรรมสิ่งทอ เคมีภัณฑ์ เครื่องจักร ปิโตรเคมี และโลหะ ภาคการเกษตรมีสัดส่วนประมาณ 15.7% ของ GDP การท่องเที่ยวสามารถสร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่คนอินเดีย และมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวอินเดียและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก สินค้านำเข้าของอินเดีย ได้แก่ ปิโตรเลียม น้ำมันดิบ ถ่านหิน โค้ก เพชร โลหะมีค่า สารเคมี ยา ยาง พลาสติก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องจักร สินค้าส่งออก ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม อัญมณีและเครื่องประดับ เครื่องจักรและอุปกรณ์ ยาเวชภัณฑ์ เสื้อผ้า แร่เหล็ก และเส้นด้ายผ้าฝ้าย ค่าครองชีพเฉลี่ยในอินเดียอยู่ที่ประมาณ 27,265 รูปีอินเดีย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1047.72 บาท สังคมและวัฒนธรรม อินเดียนับถือศาสนาฮินดูมากที่สุด รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาซิกข์ และศาสนาพุทธ รวมถึงศาสนาเซนด้วย ภาษาที่ใช้ภาษาทางการหรือภาษาหลัก ได้แก่ ภาษาฮินดีและภาษาอังกฤษ วันหยุดราชการ ได้แก่ วันสาธารณรัฐ คือวันที่ 26 มกราคม วันเอกราช คือวันที่ 15 สิงหาคม และวันคานธีชยันตี คือวันที่ 2 ตุลาคม วันสำคัญทางศาสนา คือวันดิวาลี คือเทศกาลแห่งแสงสว่าง เป็นเทศกาลของฮินดูและซิกข์ มหาศิวราตรี เป็นการบูชาพระศิวะ กุมภเมลา เป็นงานชุมนุมของศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของชาวฮินดู คเนศจตุรถี การเฉลิมฉลองพระพิฆเนศ และวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธ ประเพณีและวัฒนธรรมอินเดียที่โดดเด่น ได้แก่ ประเพณีสาดสีของอินเดีย เรียกว่าเทศกาลโฮลี เป็นเทศกาลของชาวอินเดียที่เฉลิมฉลองในฤดูใบไม้ผลิ ประมาณเดือนมีนา เพื่อต้อนรับฤดูใหม่ เป็นการเฉลิมฉลองความรัก ความสามัคคี โดยการออกมาสาดสีผงหรือสาดน้ำสีกันอย่างสนุกสนาน เปรียบเสมือนการปลดปล่อยอารมณ์ และการเริ่มต้นใหม่ เนื่องจากยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ การให้อภัย และการขัดแย้งในสังคม อาหารประจำชาติของอินเดีย คือ ปานีปุรี ลักษณะแป้งทอดกลม ซึ่งต้องใช้นิ้วเจาะเพื่อใส่ไส้ ไส้ทำมาจากมันบด หอมแขกซอย และถั่วลูกไก่ และมีน้ำรสเปรี้ยวใส่ลงไป เป็นต้น การแต่งกายประจำชาติสำหรับผู้หญิงประกอบด้วยส่าหรี ซึ่งส่าหรีคือผ้าคลุมตัวที่พันรอบเอวและคลุมไหล่ ของผู้ชายคือ โคตี คือผ้าที่ม้วนรอบเอวแล้วคลุมช่วงขา
การศึกษาประถมศึกษาเด็กที่มีอายุ 6-14 ปี ต้องมีเกรด 1-5 และประถมปลายหรือมัธยมต้นต้องมีเกรด 6-8 ส่วนการศึกษานี้เป็นการศึกษาภาคบังคับและเรียนฟรี มัธยมศึกษาจะแบ่งเป็นมัธยมต้นและมัธยมปลาย มัธยมปลายจะเลือกแผนการเรียน เช่น มนุษยศาสตร์ พาณิชย์ วิทยาศาสตร์ และมัธยมปลายต้องผ่านการสอบคัดเลือกระดับรัฐหรือชาติ อาชีวศึกษาจะเรียนมุ่งเน้นเกี่ยวกับวิชาชีพ เช่น ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า บริหาร และเมื่อจบการศึกษาจะได้รับประกาศนียบัตรหรืออนุปริญญา อุดมศึกษามีทั้งมหาวิทยาลัยรัฐ มหาวิทยาลัยกลาง และสถาบันเฉพาะ และระยะเวลาการเรียน ปริญญาตรี 3-4 ปี โท 2 ปี เอก 3-5 ปี และต้องสอบแข่งขันระดับประเทศ อัตราการรู้หนังสือปัจจุบันล่าสุดปี 2024 อัตราการรู้หนังสือของประเทศอินเดียจะมีประมาณ 77-78% และผู้ชายจะมีอัตราการรู้หนังสือมากกว่าผู้หญิงเล็กน้อย มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง มหาวิทยาลัยเดลี จะเด่นในคณะเศรษฐศาสตร์และพาณิชยศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีจะเด่นในการศึกษาด้านวิศวกรรม สถาบันจัดการแห่งอินเดียจะเด่นในเรื่องการบริหารธุรกิจ การเข้าถึงการศึกษาเด็กที่มีอายุ 6-14 ปี จะเป็นการศึกษาภาคบังคับ และจะมีการจัดอาหารให้ฟรีเพื่อที่จะให้เด็กๆมีกำลังใจในการไปโรงเรียน
ค่ะในหัวข้อใหญ่ต่อมาก็คือสุขภาพและคุณภาพชีวิตนะคะ โดยสุขภาพและคุณภาพชีวิตเนี่ยขอแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อนะคะ ก็คือระบบสาธารณสุขนะคะ อายุขัยเฉลี่ยค่ะ ความปลอดภัยในการใช้ชีวิต แล้วก็การเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานค่ะ โดยระบบสาธารณสุขเนี่ยในอินเดียมีความไม่เท่าเทียมกันเป็นอย่างมากค่ะ โดยในแต่ละรัฐเนี่ยมีความไม่เท่าเทียมกันสูงค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่น อัตราการเสียชีวิตของเด็กแรกเกิดในรัฐเกรละอยู่ที่ 6 ต่อ 1,000 รายค่ะ แต่กลับกันนะคะ ในรัฐอุตตรประเทศเนี่ยสูงถึง 64 ต่อ 1,000 รายเลยทีเดียวค่ะ ระบบสาธารณสุขของอินเดียเนี่ยมีทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ ทางนี้เนี่ยประชาชนชนบทเนี่ยได้รับการเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้น้อยกว่าประชากรในเมืองค่ะ และคนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องจ่ายค่ารักษาเองในการรักษาพยาบาลค่ะทำให้บางคนเนี่ยต้องจนลงเพราะว่าการรักษาพยาบาลเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากการรักษาพยาบาลในประเทศอินเดียเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่า ในประเทศอินเดียยังขาดแคลนแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เยอะค่ะทำให้การใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ต่อมาก็คืออายุขัยเฉลี่ยของประชากรนะคะ อายุขัยเฉลี่ยของประชากรอินเดียอยู่ที่ 72 ปีค่ะ แล้วก็อายุขัยเฉลี่ยของเพศชายจะอยู่ที่ 70.5 ปีค่ะ เพศหญิงจะอยู่ที่ 73.6 ปีค่ะ ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะ คนอินเดียเนี่ยคิดว่าประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ ไม่มีความไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ มีความยุ่งเหยิงค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาชญากรรมค่ะ มีแนวโน้มที่จะเกิดการลักขโมย การล้วงกระเป๋าสูงค่ะ ทางนี้เนี่ยอินเดียก็ไม่ค่อยเกิดปัญหา ทางด้านอุบัติเหตุใหญ่นะคะ โดยอินเดียถูกจัดให้อยู่ในประเทศที่มีความปลอดภัยอันดับที่ 67 ของโลกค่ะ นอกจากนี้ในแต่ละรัฐเนี่ยยังมี ความปลอดภัยที่ต่างกันค่ะ โดยรัฐที่มีความปลอดภัยมากที่สุดก็คือรัฐ มิโซรัมค่ะ เนื่องจากมีประชากรน้อยแล้วก็ประชากรค่อนข้างมีคุณภาพสูงค่ะทำให้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรประชากรแล้วก็ดูแลประชากรได้ทั่วถึง แล้วก็ง่ายต่อการจัดสรรค่ะ ต่างกันนะคะกับรัฐอุตตรประเทศซึ่งมีประชากรสูงที่สุดในอินเดียค่ะ แล้วก็ทำให้มีความหนาแน่นของประชากรมากทำให้รัฐจัดการดูแลได้ยากค่ะ ทางนี้เนี่ยอินเดียเป็นประเทศที่มีความหลากหลายสูงค่ะ บางพื้นที่ก็มีความปลอดภัยสูง บางพื้นที่ก็มีความปลอดภัยต่ำทางนี้ก็อยู่ที่ แนวโน้มของการใช้ชีวิตในแต่ละรัฐค่ะ การเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ย่อยค่ะ ก็คือ น้ำสะอาด ไฟฟ้า สาธารณสุขนะคะ น้ำสะอาดเนี่ยประชากรอินเดียเข้าถึงน้ำและสุขาภิบาลขั้นพื้นฐานค่อนข้างมากแล้วนะคะ แต่ในบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่อง ท่อน้ำประปาที่ยังไปไม่ถึงบ้านค่ะ แล้วก็ไฟฟ้านะคะ การเข้าถึงไฟฟ้าของอินเดียเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะคะ โดยชนบทเนี่ยมีการเข้าถึงไฟฟ้าถึง 94% ของพื้นที่ค่ะ และในเมืองใหญ่นะคะ มีการเข้าถึงไฟฟ้าถึง 99%ของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ สาธารณสุขนะคะ สาธารณสุขพื้นฐานของอินเดียเนี่ย ยังขาดแคลนบุคลากรที่สำคัญ แล้วก็ขาดแคลนโครงสร้างที่ดีค่ะ ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ
การท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว 1. ทัชมาฮาล เป็นอัคราสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสร้างจากหินอ่อนสีขาวโดยจักรพรรดิชาชะฮัน 2. วาราณสี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำคงคาจุดมุ่งหมายของผู้แสวงบุญชาวฮินดู เต็มไปด้วยพิธีกรรมริมฝั่งแม่น้ำและวัดต่างๆ จำนวนนักท่องเที่ยวต่อปี นักท่องเที่ยวต่างชาติ ปี 2019 10.93 ล้านคน ปี 2022 5.2 ล้านคน ปี 2023 9.23 ล้านคน ปี 2024 2.10 ล้านคน และนักท่องเที่ยวภายในประเทศ ปี 2022 2.51 พันล้านคน ปี 2023 และปี 2024 2.5107 ล้านคน และในปี 2025 ยังไม่มีการอัปเดตเป็นปัจจุบันค่ะ
ค่ะในหัวข้อใหญ่สุดท้ายก็คือสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพอากาศนะคะ โดยขอแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อย่อยค่ะ ก็คือสภาพภูมิอากาศแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยสภาพภูมิอากาศในอินเดียเนี่ยมีความหลากหลายสูงค่ะ เนื่องจากอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่มากค่ะ ทางตอนเหนือเนี่ยก็จะมีเขตฤดูหนาวค่ะ แล้วก็ทางตอนใต้เนี่ยจะมีเขตร้อนค่ะ ในแต่ละภาคก็จะมี ความแตกต่างทางสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอินเดียเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ฤดูกาลหลักค่ะ ก็จะมีฤดูร้อน ฤดูมรสุม แล้วก็ฤดูหนาวค่ะ ฤดูร้อนเนี่ยจะอยู่ในช่วงมีนาจนถึงช่วงมิถุนายนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ฤดูมรสุมเนี่ยอยู่ในช่วงกรกฎาคมจนถึงกันยายนค่ะ ปริมาณอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ฤดูหนาวนะคะอยู่ในช่วงตุลาคมจนถึงช่วงกุมภาพันธ์ค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 10-17 องศาเซลเซียสค่ะ นอกจากนี้ลักษณะภูมิอากาศในแต่ละ ภูมิภาคก็ยังมีความแตกต่างกันค่ะ อย่างภาคเหนือเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นจัดคล้ายยุโรปค่ะ บางพื้นที่ก็อาจจะมีหิมะตกได้ค่ะ ภาคตะวันตกเนี่ยก็จะมีอากาศที่แตกต่างกันในบางพื้นที่ค่ะ ในบางพื้นที่ก็จะมีความร้อนชื้นแบบชายทะเลค่ะ แล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีฤดูฝนที่ยาวนานแล้วก็มีปริมาณน้ำฝนมากค่ะ ส่วนภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่ามีสภาพอากาศเนี่ยคล้ายคลึงกับประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ก็คือมีสภาพอากาศแบบร้อนชื้นค่ะ ยกเว้นในบางพื้นที่นะคะ ที่อยู่ในตอนกลางของคาบสมุทรค่ะ ก็จะมีอากาศหนาวในช่วงฤดูหนาวได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งในประเทศอินเดียเนี่ยตอนนี้กำลังจะเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่หลากหลาย แล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน แล้วก็ระบบนิเวศโดยรวมเป็นอย่างมากค่ะ โดยปัญหาเนี่ยวันนี้ขอยกตัวอย่างเป็น 4 ปัญหานะคะ ก็จะมีปัญหามลพิษทางอากาศ ปัญหามลพิษทางน้ำ ปัญหาขยะ แล้วก็การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ โดยปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่นกรุงนิวเดลีนะคะกำลังเผชิญกับปัญหา PM 2.5 อยู่ค่ะ ซึ่งสูงเกินมาตรฐานนะคะ สาเหตุหลักของปัญหาเนี้ยมาจาก หลายปัจจัยค่ะ ทั้งจากกิจกรรมทางภาคอุตสาหกรรม การจราจร การเผาพืชของทางการเกษตรนะคะ และสภาพภูมิประเทศที่ทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองได้มากค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจ แล้วก็สุขภาพโดยรวมของประชากรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปัญหามลพิษทางน้ำนะคะ แม่น้ำหลาย แห่งนะคะในอินเดียแล้วก็ แม่น้ำสายหลักเนี่ยกำลังประสบปัญหากับมลพิษนี้เป็นอย่างมากค่ะ เช่นแม่น้ำคงคา แม่น้ำยมุนานะคะกำลังเผชิญกับปัญหามลพิษทางน้ำค่ะ สาเหตุหลักเนี่ยมาจากน้ำเน่าจากภาคอุตสาหกรรม แล้วก็การที่ชุมชนเนี่ยไม่ได้บำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำค่ะ รวมถึง ขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งลงแม่น้ำค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพและก็การดำรงชีวิตของประชากรที่อยู่อาศัยริมน้ำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปัญหาที่ 3 ค่ะ ก็คือปัญหาขยะนะคะ ปัญหาขยะเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนค่ะ เกิดจากหลายปัจจัยเลยทีเดียวค่ะ ทั้งปริมาณขยะที่มหาศาล การจัดการที่ไม่เพียงพอค่ะ ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในอินเดียโดยเฉพาะ พลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่เนื่องจากอินเดียเนี่ยยังขาดระบบการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพค่ะทำให้ขยะเหล่านี้เนี่ยถูกทิ้งอย่างไม่ถูกวิธีค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชากรเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ปัญหาที่ 4 สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือปัญหาการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ปัญหาการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพในอินเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ แล้วก็การลุกล้ำพื้นที่ของสัตว์ป่า แล้วก็แหล่งพืชพันธุ์ต่างๆ ค่ะ ส่งผลให้เกิดการสูญเสีย แล้วก็ความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์เป็นอย่างมากค่ะ